สอนน้องหมาใช้สายจูงครั้งแรกด้วยขนมแสนอร่อยของนายไข่ต้ม ใช้สายจูงครั้งแรกเราต้องสร้างความประทับใจสุดๆด้วยขนมทำแบบนี้ครับทำสายจูงให้เป็นบ่วงแบบนี้แล้วก็เอาขนมล่อเขาแบบนี้ให้เขาเข้ามาในบ่วงเองเอาขนมล่อให้เขาเข้ามาเองแล้วเราก็ใส่เลย เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวต่อไปเราจะไปฝึกเดินกันครับน้องหมาที่ใช้สายจูงแบบนี้ครั้งแรกนะครับเขาจะไม่ชินแน่นอนเวลาที่เราพาจูงเดินหรือดึงเนี่ยเขาจะดึงลังๆแบบไม่ยอมไปยอมทิ้งตัวให้ลากเลยบางตัวก็ดิ้นทุรนทุรายกรี๊ดกราดโวยวายเราจะฝึกอย่างไรให้เขาชินสายจูงมามาดูกันครับง่ายนิดเดียวให้เราดึงสายจูงเบาๆย้ำเบาๆแค่พอตึงๆมือนะครับแล้วใช้ขนมล่อเพื่อให้เขาเดินไปในทิศทางนั้นดึงเบาๆครับเอาขนมล่อให้เขาเดินมานะเมื่อกี้ ดึงเบาๆครับเอาขนมล่อให้เขาเดินตาม อ่าแล้วก็ให้กินเมื่อน้องหมาเริ่มชินแล้วให้เราฝึกแบบนี้โดยให้น้องหมาอยู่ข้างตัวเราอย่างนี้ นะครับมือซ้ายจับเชือกไว้แบบนี้นะครับมือขวาให้ใช้ขนมล่อเพื่อให้น้องเดินตามมา สุดท้ายพอน้องหมาชินเชือกจูงแล้วเราก็สามารถจูงเดินได้เลยครับ